วันนี้เราจะมากระดวงนะคะ
อะหือ เล็งตัวไหนไว้ฮะ ตู้รอบนี้ ชายค่ะ เล็งชาย
สมชายเอ้ยสมชาย
เล็งชาย สมชายค่ะ ไปดูเกลือ แย่นะ ออกจากเกม Minecraft มาดูเลยนะ เปิดชายต้องเปิดที่นาคาหรือเย่เพราะน้ำแข็งใสครับ
てててて。
A few moments later.
ไม่เชื่อ
一体どこから。
ช่าง เปิดตรงนี้แหละ อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ เฮเทโซ เฮโซ
待ってるだけじゃダメって言うだろ。
เฮ้ย
運に恵まれない俺はどこに行っても同じだけどな。
โลเดียว สิบโลแรกมาแล้ว
星のご加護を。
มาแล้ว
ベニー冒険団出発。
ใครเกลือไม่มี นี่เล็งแค่เฮโซ
うー、
แต่ก็จะปกปักชายนั่นแหละกดเลยค่ะ
どうしてレポートと論文の先がこんなに見えないの。
กดเลยกดเลย กดเลยค่ะ กดเลย
おかしいよ。
โอ้ มาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า สิบโล
完成。
นี่คือจดหมายจากสมชายนะครับ บอกแล้วใช่ไหมว่าให้กดกาชาตั้งนานแล้วนะไอ้ ฉันบอกให้เธอกดฉันตั้งนานแล้วเธออยู่มาทำไมตั้งสองปี ฮะ ทำไมไม่กดฉันตั้งนานแล้ว
อาวุธ เหลืออาวุธ
や
อาวุธ อาวุธ
た
เอ้ยขอบคุณค่ะ
そこ。
ไปอาวุธนะ
一体どこから。
おおお
โอเค
お
สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย
呼びかけに応える星たち邪魔しないで。
โอ้ my god โอ้ my god อะไรคะ เฮ้ย อาวุธมาช้า มายากจัง
完成。
ฟู รู มาพอดี
邪魔しないで。
เฮ้ย อาวุธมันยากจัง
ベニー冒険団出発。
อาวุธมันยากจัง เอา
完成。と。
ใจ
はあ。
สตาร์ดักไม่ถึง มาพอดีเหรอ อาวุธไม่ออกอ่ะ
邪魔しないで。
อาวุธต้องเติมเท่านั้นใช่
周りを探索してみないか。もしかしたらお宝が隠れてるかもしれないぞ。
完成。
โอ้
星の五角は
ปั่นเฟสคิดให้ถึงสิบจี
完成。
เออ มันต้องปั่นต้องปั่น
てててて、
มันมาแต่สมุดนะ
一体どこから。
เฮ้ย เอาอ่ะ เอาเอาเอาอัพต่อเลย
ベニー冒険団出発。
อัพแล้วนะ อัพแล้ว เอา
はあ。
ไปนะ ฮะ ไอเด็กพวกนี้
や
ไอเด็กพวกนี้
完成。
ふっ
ไอเด็กพวกนี้
やほっはっ
รู้เคยรู้จักหรือเปล่าคนรวยอ่ะฮะ
たやへっは
มีตังค์ตั้งเจ็ดล้านนะมาดิ
へっはっ
มีใครสู้ผมได้เปล่า
はったはへっはっ
นี่ผมจะยิงนก
ふん。
อ้าวยิงไม่โดน อืมยิงนกยิงนก โดนไหมไม่โดนอ่ะ เฮ้ย คือคือใจจริงลืมอายาโตะไม่ได้ไง คือตอนนี้แบบได้ชายแล้วแต่แบบยังลืมอายาโตะไม่ได้ไง ใจมันผูกพันเข้าใจว่าเรา
Oh my god, looking that face, you look like my neck mistake.
อัพของกัน ชีเทโนยา โอเค โอเคเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อัพอัพอัพ กันคนตายได้ด้วยแต่เอาจริงๆโลกกากฟาดิโอนาซะงั้นเพราะบางตัวใช้ skill ซ้ำๆอ๋อ ขออัพตัวละครก่อนนะคะ ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาเราจะได้ ตีทองตู้ถาวรไหม มาดูกันนะคะ
他の執行官たちは何してるんだろうね。ま、どうせわけのわからない壮大な計画とやらを進めてるんだろうけど。
ไอ้ยา
や、や
คือถ้ากดตัวไม้ก็คือได้แล้วอะ
そこ完成。
เออ เสียใจ เสียใจ อยากได้น้องไม้ละ อยากได้น้องไม้จังเลยอะ อยากได้ไม้จัง
うん。
อืม สามใช้สามอันพอ
もっと聞きたいなら、リンゴをちょうだいよ。
邪魔しないで。
โอ้ยเหลือตังค์ตั้งหกล้าน เฮ้ยแต่แต่สวยอะน้องสวยนะ
星のご加護を。
ฟาร์มของอัพพรยัง อันนี้เหรอ <laughs>
邪魔しないで。
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
อ้า
手に持つんだ。
ย
ほら。
เออ เออ
荒野をさまよう魂。我を傷つけられると思うな。
เดี๋ยวจะไปหาของอัพพรสวรรค์ให้ชายก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน แฮ่